อยู่เปลงครับรถไฟก็มาแล้วครับรถขบวนของรถไฟไปถ่ายไม่ช้า ตอนนี้ครับนี่ประมาณตอนหกโมงครับ
ก็เล่นน้ำนะ
ต้องเดินลุยน้ำครับ เอาต้นครับขอขอรอคุณเดินมา มาครับมาครับ รถเสียฟ้าก็มากันด้วยครับ เดี๋ยวถ่ายสองขบวนเลยครับ โอเคไหมครับมา โอเคไหม เอาต้นมันจอดเลยครับ สี่สองสองสี่นะครับ
นี่มาเดินไปแจ้งมั้ง
สั่งว่าอ่ะโอเคมาชนกันมาชนกันแล้ว
อ๋อไม่ไม่ทันแล้วไม่ทันแล้ว
แล้ว ก็เดินไปเรื่อยๆนะ ไม่แน่อาจจะเป็นเฟียสอามาก่อนก็ได้เฮ้ยน้ำมันเฮ้ยรถกระบินบุรี
เออกลับอินบุรี
รถกระบินมาสวนที่เปรกเอ้าไม่ใช่เออมันไม่ใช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 ่ เออน่าจะได้ไม่ได้ไปถ่ายลืมไปว่ารถปลิงเอ้ยรถนู่นมันจะมาสวนกับขบวนนี้นะครับ แล้วก็พักคลิปครับพูดนานแล้วครับพูดนาทีแล้ว
แล้วนี่มาจากนี่แต่
เดี๋ยวเราจะมารางคู่ครับ รถกระบินลืมไปครับรถกระบินบุรีนะครับกรุงเทพกระบินนะครับ ยังกินไก่จีรพานะครับ อย่ามาเข้าจิตเข้าใจผิดนะครับ ไก่จีรพาอร่อยมากครับมีทั้งไก่ เป็ดย่างเกลือครับ ไก่หมุนหมักน้ำผึ้ง ทะลุมาก่อน ทะลุ จี อี เค ตรงนู้นทะลุ จี อี เค ไม่เห็นนานนะครับคิดถึงมากครับ จี อี เค เดี๋ยวเดี๋ยวจะว่า จี อี เค เนี่ยไม่ได้เจอนานแล้วครับคิดถึงมากครับ ไม่รู้จะวันไหนจะได้ไปถ่ายบางซื่อสักทีครับ ฝั่งนู้นออกครับฝั่งนี้ออกฝั่งนู้นออกแล้ว เดี๋ยวตามตามด้วยฝั่งนี้ครับ
ออกแล้ว
ฝั่งนู้นออกแล้วครับ
เหนื่อยครับ มาแล้วครับ
ฝั่งนู้นมาครับเดี๋ยวฝั่งนี้กำลังจะมาครับ โอ้ยต้อรองเท้าอีกจ้ะ
ก็ใจละ
รองเท้าครับรองเท้าน่ารักครับ รูปกระต่ายกับสตอกระต่ายสตรอเบอรี่ครับ
มาแล้ว
ไปใส่รองเท้าแม่ผมมา ไม่รู้ทำไมต้องใส่รองเท้าแม่มาด้วย
ดูครับ
เดี๋ยวเปิดไฟให้ดูครับ ไม่ต้องเปิดนะโอเคยังใช้ได้อยู่พอใช้ได้ไม่ต้องเปิดนะ
เออ
ไปหยุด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 
อ่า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  ไอ้ยะ
สวัสดีครับ
เอออันตรายดิ
ไปครับ โอ้รถตัดหน้าครับไม่ได้เรื่องครับ
เออ บีบยาวเลยรถไฟบีบยาวเลย
เอาตั้มเอาตั้มเอาตั้มไม่กระบวนเอาตั้มมาเอาตั้มมาเอาตั้มมาสองคันนี่สิ่งสองสองสี่ครับแต่ว่าพอของเราเปลี่ยนไปแล้วครับ
แล้วก็สองขบวนนะ
ของเราไม่ใช่ของเราคนเดิมครับก็เปลี่ยนแล้วครับเปลี่ยนที่จากรองเท้าครับ เอาตั้มมานี่หัวตั้ม เออรถอะไรวะ รถรถตึงตุ้งไอ้หยุดหยุดหยุดอย่าเพิ่งไป
อย่าเพิ่งไปครับอย่าเพิ่งครับ อย่าเพิ่งไปครับมีขบวนครับ
อย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไป
อย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไปรถมีขบวน
อย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไป
อย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไป
อย่าเพิ่งไป เฮ้ยเฮ้ยเร็วเร็วเดี๋ยวรองเท้าครับสี่สองสองหกนำขบวนแล้วครับ
ไปไม่ได้ครับไปไม่ได้ รถเมล์รถมาครับรถมาครับ
สี่สองสองหกนำขบวนได้สี่หนึ่งสี่สี่หนึ่งศูนย์หนึ่งอ่ะสี่สองสองหกครับ สี่สองสองหกกำลังขบวนมาแล้วครับ จริงๆด้วยครับ
ได้เลยได้เลย
ไอ้รถก็บ้ามาก
สี่สองสองหก เจอแล้วสี่สองสองสี่สี่สองสองหกครับ
อ่ามันที่มามาเจอกันได้ครับสี่สองสองสี่ครับ
สี่สองสองหก
เป็นมิตรสหายเลยนะครับอ่ารองเท้าบอกว่ารองเท้า
เดี๋ยวจะ
กรุงเทพกบินนะครับอ้าวกรุงเทพจากเชิงเทราครับ อ่าถ่ายผิด รถก็ไม่ได้เรื่องครับไม่ยอมฟังครับ เมื่อกี้รถดีนะที่รถไม่ชนเอาถ้ารถชนเอาจะเป็นข่าวนะครับ แล้วทีนี้ก็สวัสดีครับ